ตำนาน ทารกที่ร้องไห้ด้วยเสียงผู้ใหญ่ Otona no Nakigoe no Akago ณหมู่บ้านในหุบเขาลึกแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอาคิตะที่ผู้คนมักเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของงอโยไค และวิญญาณโบราณมีความเชื่อสืบต่อกันมาหลายร้อยปีเกี่ยวกับ ทารกเสียงผู้ใหญ่ สิ่งมีชีวิตต้องห้ามที่ห้ามแม้แต่จะพูดถึงในยามค่ำคืนจุดเริ่มต้นของคำสาปเมื่อหลายร้อยปีก่อนหญิงสาวชาวบ้านชื่อว่าซาเอโกะให้กำเนิดลูกชายในคืนเดือนดับภายใต้สภาวะที่หมู่บ้านเงียบสงัดและสัตว์ทั้งหลายต่างพากันหลบซ่อนคืนนั้น ไม่ใช่คืนธรรมดามันคือ คืนแห่งการกล ฮับมาของวิญญาณเร่ร่อน ตามความเชื่อของชาวบ้านทารกของซาเอโกะเกิดมาพร้อมรอยปานดำรูปมือที่หน้าอก และเมื่อเขาร้องไห้เสียงที่เปล่งออกมานั้นกลับไม่ใช่เสียงของทารก แต่เป็นเสียงกรีดร้องต่ำๆของชายชราผู้ได้ยิน จะรู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งร่างเหมือนมีเงามืดปกคลุมวิญญาณทันทีความสยองแพร่กระจาย ในช่วงสองสัปดาห์หลังคลอดครอบครัวของซาเอโกะทยอยเสียชีวิตไปทีละคนอย่างลึกลับพ่อของเธอกลายเป็นบ้าเอาแต่พูดว่า มันกำลังจำเสียงของพวกเราอยู่ ส่วนแม่ของเธอหายตัวไปในป่าต้องห้าม และไม่เคยกลับมาซาเอโกะพยายามเผาลูกตัวเองในเตาไฟเพื่อตีคำตีคำแต่ไฟกลับดับลงทันที และเสียงกรีดร้องกลับทวีความดังรุนแรงขึ้นราวกับมีหลายร้อยเสียงร้องประสานกันจากก้นบึ้งของโลกคืนถัดมาซาเอโกะหายไปจากบ้านของตนเหลือเพียงรอยเลือดลากยาวจากหน้าประตูไปยังป่าและเสียงทารกร้องแบบผู้ใหญ่ที่ยังคงดังแว่วอยู่ตลอดทั้งคืนคำสาปที่ยังดำรงอ่อย ผู้ปัจจุบันนี้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านจะเล่าว่า หากคุณได้ยินเสียงร้องทารกในยามดึกกลางป่าให้รีบหันหลังกลับทันทีห้ามหันไปมองเด็ดขาด เพราะหากคุณมองไปยังแหล่งเสียงคุณจะเห็นร่างทารกที่มีใบหน้าของชายชรากำลังจ้องมองคุณ พร้อมพูดด้วยเสียงเย็นยะเยือกว่า ขอเสียงของเจ้าให้ข้าฟังหน่อยเถิดและจากนั้นเสียงของคุณจะหายไปตลอดกาลกดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่า ต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่า ว่าการเห็น